สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ วันนี้เข้าสู่ช่องนะคะ Good Luck with Max นะคะ วันนี้สั้นๆ Max นะคะ Max Win นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้เข้าสู่ช่องของ Good Luck with Max Win นะคะ วันนี้เราจะมาให้หวย หวยฮานอยนะคะ ฮานอยตัวนี้ อธิบายก่อนนะคะ ฮานอยนี้ รกแมวลูกลูกเราให้โชคนะคะ ไม่ใช่หวย ไม่ใช่หวยวิเคราะห์นะคะ วันนี้เป็นหวยน้องแมวให้มานะคะ ถ้าเกิดเรา stream ได้นะคะ โทรศัพท์เรา stream ให้เลย ใกล้หวยออกนะ stream ให้นะคะ แต่ว่ายอดของเรายังไม่ถึงหรอกนะ เพราะว่าเราเพิ่งทำช่องได้ไม่นานไม่ถึงเดือนนะคะ น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ สามอาทิตย์แล้วมั้งเรา แต่ช่องนี้เราทิ้งไว้นานแล้วนะ เราไม่ได้ใช้ ก็เลยมาต่อยอดนะคะ คิดได้ เพิ่งคิดได้ว่างั้นเถอะ รกแมววันนี้ให้เรามาแล้วนะคะ อยากให้ทุกคน กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ เราไม่ซีเรียสนะคะ หวยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ หวยน้องแมว ชัดไหมคะ มัวมัวเนาะ
So let's go.
ไม่ค่อยชัดมันเป็นอะไร
Seize the feeling.
รกแมวนำโชคฮานอยวันนี้เอาไปเลย นะคะ
It's time for the
วันนี้รกแมววันนี้รู้สึกให้คู่เดียวเลยนะ เน็ตเน็ตเลย
We're coming to
ขอชมอีกก่อนนะว่ามันจะเลขเปลี่ยนไหม
It's me, it's me, it's me, it's real
รกแมวเราให้มาชัดๆเน้นๆวันนี้นิเคอิก็แตกเจาะนะคะให้สี่สามมาสี่สามฟันสามมาสาม เด้งสี่สามนะคะโอ้ มันเปลี่ยนนะคะเลขเปลี่ยนนะคะ เลขอันนี้เปลี่ยนนี่กี่โมงแล้วเนี่ย นี่บ่ายสองครึ่งนะคะไม่แน่ใจจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะเลขไม่เปลี่ยนเนี่ยให้ตอนแรกให้เลขนี้นะคะ ตอนนี้เขาให้เลขนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ให้เลขนี้ ตอนแรกให้คู่นี้นะคะ แล้วมาดูมันเป็นเลขนี้แล้วนะเปลี่ยนเป็นเลขนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนอีกไหมนะตัวนี้แค่บ่ายสองครึ่งนะคะ นะตัวนี้เราให้ไปก่อน นะคะ ตัวนี้เรามาชมกันหลังหวยออกนะ แม่นไม่แม่นเรามาชมกันหลังหวยออกนะคะตัวนี้ เห็นไหมคะ มันมัวไหมวันนี้ มัวมัวนะ รกแมวนำโชคนะคะ แปดสาม นะคะงวดแรกให้มา เอามาอีกเก้าสี่สองนะคะ จัดเต็มเลยนะคะสี่สองสี่เก้านะคะ แล้วก็แปดสามก็เอาแค่นี้นะคะ นี่นะคะ เราให้แค่นี้นะคะ วันนี้ฟันไปเลยนะคะ วันนี้เราฟันไปที่ เก้ากับสี่นะคะ ฟันไปที่เก้านะคะ ฟันเก้าเม็ดเดียวเก้าฮานอยรวม ฮานอยรวมนะคะวันนี้ กล้องไม่ชัดใช่ไหมคะ ฮานอยรวม หรือว่าวันนี้ เออ ชัดแล้วนะชัดแล้วนะคะ มันเป็นอะไร หวยฮานอยรวมวันนี้นะคะวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดสิบเก้าเดือนสิบเอ็ดหกสิบสาม นะคะ นะให้กันไปเลยนะคะตัวนี้รกแมวนำโชค หวยฮานอยมีแค่นี้นะคะ นะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจถูกแล้วขอให้แชร์ให้เพื่อนขอให้แชร์ให้ญาติพี่น้องกดไลค์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เราให้ทุกกันทุกวันนะหวยนะ เราให้กันมาแปดปีแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้เราเพิ่งมาลงที่ YouTube เราแค่ ไม่กี่เดือนนะคะน่าจะเดือนเดียวได้นะ นะก่อนหน้านั้นก็ ทำเป็นอย่างอื่นนะคะทำเป็น ลงจิปาถะนะ ช่องแมวของเรานะคะ นะคะเราได้น้องแมวมาเราเห็นน่ารักเราก็ลงไปลงมาอ้าว ให้หวยมาถูกให้โชคเรามานะ ได้เยอะเลย เราก็มาทำกลุ่มเรามีกลุ่มตั้งกลุ่มมาแปดปี แต่ตอนนี้เรามาลงกันให้เห็นเห็นนะคะ นะของเราไม่ก็ไม่ได้ ย่อยไปกว่า อาจารย์ท่านไหนนะคะ เราให้ติดตามชมกันได้เราไม่อยากจะพูด ไม่พูดมากนะคะ ก็เจ็บคออยู่นะ นะคะตัวนี้ นะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจการกดไลค์กดติดตามนะคะเราขอบคุณมากๆนะคะใครกดไลค์กดติดตามเรา นะคะ เลขจะเปลี่ยนไม่อยากอยากจะไม่เปลี่ยนนะคะ น่าจะเป็นเลขนี้นะคะบ่ายสองครึ่งแล้ว นะคะเราทำคลิปมาให้กันเห็นเห็นเลยแปดสามกับเก้าสี่สองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ สุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆ Thank you to watching me. Thank you everybody. Good luck number with Maxwin. Bye bye. See you next time.